สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องช่างพงไอเดียชาแนลนะคะ
แจ่มเลย
ก็หลังจากที่
แจ่มเลย นะ
แก้ไขแล้วเมื่อกี้เนาะก็มานะคะ
เออ
ยิงสังกะสีกันเลย
ไง
ก็
นะคะ
เจ๋ไหม
กระบอกว่าเออนี่เอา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 
เจ๋ไหม
เอาดิเอาดิเอาดิเจ๋วเลยอ่ะ
มุงหลังคากันเลยพี่น้อง
เจ๋ไหม
เจ๋วสิ
เดี๋ยวเนาะ
มีอะไรดีกว่านี้แล้ว
แจ๋วจ้าอ่ะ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 แจ๋ว
เฮ้ยอย่าเพิ่งแจ๋ว
แจ๋วฝนจะตกแจ๋ว
เอาเหล็กไปทาบดิ
แจ๋วตกอีกแล้ว
แท้ของแท้ของแท้
แจ๋วแจ๋วแจ๋วมันไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม่มีที่เหยียบเลยเนาะ
อ่ะ เออไม้ไผ่ก็ไม่มี
เดี๋ยวค่อยลองหาเลาะดูด้วย
เออลองดูให้หน่อย
ลองเลาะหาดูไม้
มันเจ๋วเกิน
ไม้แป้นเนาะ
เราเสื้อได้นะ
ครับ
ระวังหมาเห่านะ
จ้ะ
ระวังหมาขบแข้งนะ
ระวังหมามันกัด
อ่า
ที่นา
โอ้ช่างพงยิงเอ้ยแม่นเหลือเกิน
สำหรับวันนี้ก็เราก็ลงพื้นที่แบบเต็มระบบนะคะ FC ก็เร่งมือเนาะนะคะ จะได้ใบบ้านหลังต่อไปเนาะอุปกรณ์ก็มาครบแล้วนะคะ
ได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเลยไอ้นายเอ้ยเอาไปไหนเนี่ยไปไปเออ
เราอะอย่าเพิ่งเกะกะเขาสิเขาทำงานอยู่
เราคล้อมป่ะคล้อมไหมป่ะ
นะเข้าไป
ไปฮะร่วมกันสร้างความดี
ถ้ามีบันไดเนาะเอาบันไดเอาเนาะ
เมี่ยนบันไดที่เอามาเซอร์ไพรส์น่ะอยู่บ้านน่ะ
อืมเราก็ไม่ได้เอามาเนาะ
เยอะมากไง
เอาไม่แมวหมาเนาะ
เออเอกกี้ก็ไม่ยอมบอกเลยนะ
ประกอบนั่งร้านนี่มันลำบากกว่าบันไดโอ้
ว้าย โอ้ย
โห
บันไดนี่ยกยกก็เบาเนาะ
ขอโทษครับ คุณคิดอะไรกับผมหรือเปล่า
กดมานานแล้วมานานแล้ว
จะตีหัวกันเล็กน้อย
หาโอกาสนี้มานานแล้วครับผมพี่น้อง
คิดอะไรกับผมหรือเปล่า
หาโอกาสนี้มานานแล้ว
คุณไม่ได้ยินใช่ไหมผมนินทาคุณเมื่อวานเนาะ
เฮ้ยเอาเอาเอาเลยเอาได้อยู่เอามาเลยเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะโอเคนะ FC ก็ประกอบนั่งร้านภายในนะพี่น้อง
มาลุยกันต่อพี่น้อง สังกะสีแผ่นแรกนะคะยิงสำเร็จเสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว
เออ เออ กินน้ำมันรั่วใส่ขี้มีแซ่บนะ
นี่อันนี้ก็ยังผิดอยู่นี่
เจ้าก็ปิ่นเอา
มันอยู่ด้านล่างมันมันจะคล่องกว่าด้านบนนะนะ
ตอนวางตำแหน่ง
เดี๋ยว
ให้ตรง
นี่โกไปด้านนู้น
เออเนาะถูกต้องโอ้ยวางสวยเลยวะ
อะไรคือโกบก็ไม่รู้
บวบ
งุมงุม
คือได้ป่ะ
เสร็จแล้วนะ
จ้าล็อกเด่นล็อกเด่นล็อกต่อจ้า
เฮ้ยผิด
มันตะเลินมันตะเลิน
ตะเลินบ่
ตะเลิน
มันตะเลิน
อ่าพี่เอกก็จะขึ้นเวทีบ้างนะพี่น้องนะ
ทำไมข้างบนต้องยิง ยิงน้ำเดียวนี่
เออขึ้น
เออ
อืม
ยิงน้ำเดียว
ยิงหัวท้ายมันจะได้เร็วๆ
อืม มันจะได้ไวๆเนาะ
ไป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 
ช่างพงเหงาได้อยู่คนเดียวน่ะ
เอาอยู่
แม่น
เออเอาดิเอายังไง
คนเดียวอะพวก พี่เอาเปรียบลูกน้อง
เออ
เอานะคะ ตอนนี้นะ พี่เอกก็กำลังหาสว่านนะ เพื่อที่จะขึ้นไปอยู่ข้างบนนะ เป็นเพื่อนพ่อมาต่อยเนาะ
นี่คาร์บอยกับกับทางนี้คาร์บอยไปส่งของ
คนละวอย
เดี๋ยว
มันตะเลินเนี่ย
มันตะเลือนเลย
มันตะเลิน
พี่น้องนะหัวหาย
หัวหาย
มันตะเลินมันตะเลินพลาดลื่น
ได้
เอานะ
ไว้
มันไม่มีหัวสกรูนะไม่มีหัวอันที่ยิงนะ
โอ้โหอะไรอย่างนั้น เลยอะ
มาเลยมาเลยข้างหน้าเดี๋ยวยิงใหม่ทีหลัง
เดี๋ยวได้ไปร้านพัสดุเราค่อยซื้อมาใหม่เนาะ
อะไรอะไรขนาดนั้นสวยขนาดนั้น
อะไรไม่จะสวยขนาดนี้
หน้าหน่อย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 
พี่เอิร์ดเอาขึ้นข้างหน่อย
หน้าหน่อยหน้าหน่อยเพราะ
ลงไปไม่รอด
คำนี้คือสิ่งที่ต้องการ
นี่แหละการจับฉากมันสำคัญนะ
เออทำได้เนาะ
อืม
มุมก็เป๊ะมันก็ได้สัดส่วนหมดทุกอย่างได้มุมได้หมด
เฮ้ย
เอ้ย
ผิด
หักหักข้างบนข้างบนข้างบนเลย
สวย
อืม
เฉียงเลยได้ไหมเฉียงเลยเออเฉียงเลยน่าละสวย
ขึ้นบนเสียงขึ้นบนนิดนึง เสียงอีกเสียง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 อีก
ประมาณนั้นโอ้สวยสวย
เออเออ มันมันตะเลิน
อ่าสวยย้ายเลยบ่อ่าย้ายเลยก็ได้
ข้างบนบอก
อืมขึ้นอีกประมาณเส้นหนึงอ่า
เดี๋ยวมันต้องออกนะตัดก่อนนั้นเลย
ได้ อ่า ไว้นั่นน่ะ
เออนี่มันเนาะยางไง
มันเตลิดเนาะ
มันเจริญ
เก้าสิบเก้า
พอดีบอกอีกแผ่นหนึ่งพอดีเลยบอกโอ้โห
เออ
มันขายนิดเดียวอ่ะวัดตรงนั้นอ่ะ
ไม่เป็นไรเราตัดออกไปเลย
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดมันจะ
จะเอาตัดสั้นต่อไม่พอซื้ออยู่แล้วเราอะ
มันจะพอเป๊ะเลยนะ
แต่เราคำนวณมาอย่างดีแล้ว
อืม
ไม่มีปัญหาหรอก
เจ้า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 
ขอหาหลังกล้องก่อน
ขนาดคำนวณมาอย่างดี ก็ยังได้เลื่อนเหล็กแปรพี่น้องเอ้ย
เออเนี่ยเรียกว่าเป็นการ
ประยุกต์
เปิดประยุกต์
มันเป็นการประยุกต์
มันเป็นการ อย่า อย่า อย่าหาประยุทธ์เลย
มันมันมันเอา
มันเป็นการประยุกต์ประยุกต์
อย่าสอบการเมืองนะครับนะ
อ่า ต้องเอาออกข้างนอกนั่งร้าน
เออประยุกต์เนาะ
ย้ายนั่งร้านอีกรอบหนึ่ง
จ้าจ้าจ้า
โอ้ย้ายสามทีเลยนะนั่งร้านเรานี่
จ้ะ ไม่เป็นไร
เออบ้าน
ย้ายแล้วย้ายอีกดิ
ใช่เอาบันไดมาที่แรกก็จบ
เอออะไร
เราก็ตัดเหล็กที่พ่อมาต่อยเหยียบน่ะพ่อมันหลุดได้น่ะ
บันไดก็มีเนาะ
มันงอน่ะแม่เออ
แล้วไม่เป็นไร
ค่อยย่านเจ้าตก ค่อยย่านย่านย่านได้ผัวใหม่
เราอย่าไป สิ่งมันผ่านไปแล้วก็ผ่านไป
โอ้ มันเสื่องเลยนี่
มันตรง
มันตรงเลย ไม่อยากจะเชื่อเลย
มันมันราคาคอยนะพระเอกพี่ซียู
ปล่อยปล่อยปล่อย
คิดดูสองนี้ได้ไงเนี่ย
โอ้อย่าว่าให้ค่อยละค่อยให้เลยผมว่าไปน้ำเจ้าเลย
จะว่าให้ข่อยเลยที่
ความดี ความดีทำได้ทุกเวลา
ความดีไม่มีขาย
ความดีไม่สามารถที่จะทำแทนกันได้
อืม
เราต้องทำกันเองนะบุญก็เหมือนกันนะ
อืม
อยากได้ก็ทำเอานะคะ
เดี๋ยวผมแบ่งให้แบ่งให้นะ
ไม่ไม่มีไม่สามารถทำให้ใครได้บุญนะ
ใช่ ไม่สามารถที่จะแบ่งให้ใครได้นะ
หาสองเหรอไม่ได้เหรอหาสอง
เนาะ
หาไม่ได้เด้พี่ อยากได้ต้องทำเอา
มาแบ่งบาปกับผมหน่อยนี่
โอ้ย
มันแบ่งไปบ่ได้แล้ว
บาปเยอะบาป
อ่าคลิปนี้นะคะ ก็ไม่มีพี่ๆนะ ก็คงจะไม่สำเร็จถ้ามีแต่ช่างพงเนาะนะพบกันใหม่นะ ด้วยความร่วมมือร่วมใจเนาะคลิปนี้สวัสดีค่ะ